จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขนจับขา แล้วก็จับสะดือ สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูหลีอีกแล้วนะคะเด็กๆจ๋าเมื่อวานเด็กๆได้ทดลองตามสมมุติฐานที่สามและสมมุติฐานที่สี่ไปแล้วผลการทดลองเป็นยังไงคะลูก อ่ายังไม่เป็นกระดาษใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะเด็กๆวันนี้เรามาทำการทดลองตามสมมติฐานที่ห้าและสมมติฐานที่หกกันนะคะแต่ว่าสมมติฐานที่ห้ากับสมมติฐานที่หกเราจะต้องออกไปทำการทดลองกันข้างนอก อ่ะเด็กๆจ๋าและนี่นะคะก็คือสมมติฐานที่ห้านะคะของน้องอาชาน้องอาชาบอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งจะต้องเอาเปลือกไม้นะคะลอกเปลือกไม้ออกมานะคะขั้นตอนที่สองนำเปลือกไม้ไปร่อนในน้ำนะคะขั้นตอนที่สามเอาไปตากแดดให้แห้งนะคะและเดี๋ยวเราไปทดลองทำกันข้างนอกต่อไปสมมุติฐานที่หกนะคะ ทดเอ่อการทดลองตามสมมุติฐานที่หกของน้องโบตันน้องน้ำหวานน้องลูกพีชนะคะขั้นตอนที่หนึ่งจะต้องเอากรรไกรตัดใบไม้ออกมานะคะขั้นตอนที่สองนำใบไม้มาติดกาวขั้นตอนที่สาม จากนั้นเอาสีขาวสีขาวจะเป็นสีโปสเตอร์สีชอล์กหรือสีอะไรก็ได้ที่เด็กๆมีอยู่แล้วที่บ้านนะคะมาทาบนใบไม้จากนั้นเอาไปตากแดดให้แห้งเช่นกันค่ะ อ่าเด็กๆจ๋าและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการทำการทดลองตามสมมติฐานที่ห้านะคะ มี อะไรคะลูกใครรู้จักบ้าง เปลือกไม้นั่นเองนะคะ แล้วก็มี กะละมัง มีตะกร้านะคะเอาไว้ร่อนแล้วก็มี น้ำเปล่านั่นเองนะคะเดี๋ยวขั้นตอนแรกครูหลีก็จะเอาน้ำเปล่าเทลงไปใน กะละมังนะคะเพื่อทำการร่อนนั่นเองนะคะ จากนั้นครูหลีก็จะเอาเปลือกไม้ อ่าครูหลีก็จะเอาเปลือกไม้ใส่ในตะกร้าแบบนี้แล้วก็เอามาร่อนในน้ำเด็กๆเข้ามาดูค่ะ และครูหลีก็จะเอามาร่อนในน้ำแบบนี้นั่นเอง เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะร่อนไปร่อนมา ร่อนไปเรื่อยๆ อ่ ถ้าเกิดว่าเปียกน้ำดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากแดดกันนั่นเองนะคะ โอเค ของเด็กๆเปียกกันหรือยังลูก ของเด็กๆเปียกหรือยังคะ เปลือกไม้ของลูกเปียกกันหรือยังอ่ะของครูหลีเปียกเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะ แล้วก็ สลัดน้ำออกจุ๊บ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  อ่าแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ไปเราตามกัน เด็กๆตามครูหลีมา ครูหลีจะเอาไปตากแดดมาค่ะตามมาค่ะ นี่ถึงแดดแล้ววันนี้แดดออกด้วยครูหลีก็จะเอาเปลือกไม้ที่ร่อนน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะตากแดดให้แห้งและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะกลายเป็นกระดาษหรือเปล่านะคะเด็กๆอ่ะเรามาตากแดดกันเลยดีกว่าชิ้นที่หนึ่งตั้งเลย ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้า ชิ้นที่หก แล้วก็ชิ้นที่เจ็ดนะคะ เราก็จะตากเอาไว้แบบนี้แล้วก็รอให้แห้งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะกลายเป็นกระดาษหรือเปล่านะคะและเดี๋ยวเราไปทำการทดลองตามสมมติฐานที่หกกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะเด็กๆจ๋าและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการทำสมมติฐานการทดลองทำกระดาษครั้งที่หกนั่นเองนะคะวัสดุอุปกรณ์มีดังนี้หนึ่งคืออะไรคะ ใบไม้ค่ะสองก็คือกรรไกร สามคืออะไรคะ ถาดหลุมนั่นเองค่ะ สี่พู่กัน ห้า สีขาวเป็นสีโปสเตอร์นะคะครูหลีจะใช้เป็นสีโปสเตอร์แต่เด็กๆจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ที่เป็นสีขาวนะคะเอาที่ที่บ้านมีนะลูกไม่ต้องซื้ออยู่ เท่าไหร่แล้วคะ เจ็ดนะคะเจ็ดก็คือกาวนั่นเองเดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันเลยขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆบอกว่า ให้เอา ใบไม้ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดใบไม้นะคะ ใบที่หนึ่งตัดแล้วแล้วก็ตัดใบที่สองใบที่สามแต่ว่าขั้นตอนนี้นะคะเด็กๆจะต้อง อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเพราะว่าเวลาเด็กๆใช้กรรไกร และถ้าเด็กๆไม่รู้จักระมัดระวังจะเกิดอะไรขึ้นคะอ่ากรรไกรอาจจะตัดนิ้วของลูกได้นั่นเองเดี๋ยวเลือดออกด้วยนะ เวลาเด็กๆใช้กรรไกรจะต้องระมัดระวังนะคะอ่ะใบที่เท่าไหร่แล้วใบที่สี่ใบที่ ห้า ใบที่หกใบที่เจ็ดใบที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่ะครูหลีตัดไว้ทั้งหมด สิบหก ใบเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเอามาต่อกันแค่ อืม กี่ใบดีนะ หกใบแล้วกันนะคะ เด็กๆจ๋า เราจะต่อใบไม้ด้วยอะไรคะ ด้วยอะไร กาวนั่นเองค่ะ อ่ะ เราจะต่อใบที่หนึ่งแล้วนะ ครูหลีก็จะทากาวนะคะ ที่ใบที่หนึ่ง ใช้กาวเยอะไหมลูก ไม่ต้องเยอะใช้แค่นิดเดียวพอนะคะ ครูหลีก็จะทากาว ชึบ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  อ่ะ แล้วก็เอาใบที่สองมาต่อกัน เดี๋ยวลอง เราลองดูซิว่าหกใบจะมีขนาดเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีขนาดพอที่เด็กๆต้องการแล้วก็ เอาแค่หกใบ แต่ถ้าเกิดมันมีขนาดเล็กเกินเราอาจจะต่อเพิ่มได้นะคะ เพราะเราตัด ใบไม้เอาไว้เยอะ อ่ะ เราก็จะต่อใบที่สามอ่ะ ตอนนี้ได้สามใบแล้วนะ ใบที่สามแล้วครูหลีก็จะต่อใบที่สี่ต่อเลย ใบที่สี่ห้าหกต่อเลยนะ ใบที่สี่เรียบร้อย ใบที่ห้า ชึบชึบใบที่ห้าแล้วนะ เด็กๆได้กี่ใบแล้วคะ แล้วก็ใบที่หก อ่า เมื่อกี้ครูหลีบอกว่าต่อแค่กี่ใบนะ หกใบใช่ไหมคะ หกใบเป็นไงลูก ได้หรือยัง พอหรือยัง พอไหมคะ อ่ะ พอแล้ว โอเค เดี๋ยวครูหลีติดกาวเพิ่มดีกว่า เพราะรู้สึกว่ามันติดกาวแล้วมันไม่อยู่ เดี๋ยวติดกาวเพิ่ม อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็ได้ใบไม้ที่ติดกาวเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะ จากนั้นเราก็จะเอาสีขาว มาทานั่นเอง สีขาวมาทาบนใบไม้เลยนะคะ ครูหลีก็จะเทสีลงไปก่อน โอเค เทสีลงไปแล้วครูหลีก็จะใช้พู่กันนะคะ ทาเลย ว้าว เด็กๆถึงขั้นตอนไหนกันแล้วลูก อยู่ขั้นก็อยู่ขั้นตอนเดียวกันกับครูหลีไหมนะ พาไปเลย อ่าเด็กๆจ๋าและนี่นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวเราจะต้องรอให้สีแห้งโดยการเอาสีไปตากแดดก่อนนะคะ เอาใบไม้ไปตากแดดเลยไป เราไปตากแดดกันดีกว่า ตามมาเลย เราก็จะเอาไปตากแดดรวมกับเอ่อเปลือกไม้เมื่อกี้นะคะเด็กๆ เราก็จะตั้งเอาไว้ตรงนี้เลยและนี่ก็คือสมมุติฐานที่ห้าแล้วก็สมมุติฐานที่หกนั่นเองเดี๋ยวรอให้สีแห้งแล้วก็เปลือกไม้แห้งนะคะเราจะไปสรุปกันว่าเป็นกระดาษหรือเปล่านะคะ เด็กๆจ๋าและนี่นะคะก็เป็นผลการทดลองตามสมมุติฐานที่ห้าของน้องอาชานะคะที่เราเอาเปลือกไม้ไปร่อนกับน้ำแล้วก็ไปตากแดดให้แห้งเด็กๆเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมลูก เป็นยังไงบ้างคะมันเป็นกระดาษเหมือนที่เด็กๆต้องการหรือเปล่าคะ อ่ายังไม่เป็นนะคะเรายังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลการทดลองตามสมมติฐานที่หกกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เทนเทนเทนเป็นยังไงคะ เป็นกระดาษเหมือนที่เด็กๆต้องการไหมคะลูก ของลูกออกมาเป็นเหมือนของครูหลีไหม อ่ายังไม่เป็นกระดาษนะคะไม่เป็นไรเด็กๆไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเรามาทำตามสมมุติฐานที่เจ็ดและแปดเดี๋ยวเราจะทดลองกันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะกลายเป็นกระดาษตามที่เด็กต้องการโอเคไหมคะลูก อ่าและเดี๋ยวนะคะเด็กๆอย่าลืม ทำสมมุติฐานเรียบร้อยแล้วเด็กๆอย่าลืมจำขั้นตอนสมมุติฐานที่ห้าและสมมุติฐานที่หกให้ได้นะคะจากนั้นครูหลีให้การบ้านเด็กๆคือการวาดรูปตามสมมุติฐานนั่นเองนะคะแต่ละขั้นตอนทำอะไรบ้างให้เด็กๆวาดรูปและเวลาเด็กๆทำการทดลองเด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่อัดวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปส่งมาให้ครูหลีดูด้วยนะคะเด็กๆจ๋าอย่าลืมนะคะว่าตอนนี้มีโรคระบาดอะไรเกิดขึ้นลูก อ่าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะเด็กๆเวลาออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะและอย่าลืมล้างมือบ่อยๆที่สำคัญอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างน้อยสองเมตรนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ เด็กๆจ๋าเด็กๆทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมจัดเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ